สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวงานเสื้อทีมนะคะ เสื้อทีมลายสวยมากเท่มากนะคะ มาจากทีมงานของธนานันท์สแตนเลสนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะชอบเตะบอลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อายุ 40 45 50 นะคะ ลองมาเจอกันได้นะคะ กับที่สนามฟุตบอลสแปนนะคะ แล้วก็จะมีหลาย ๆ ทีมนะคะ มาจอยกันมาเตะบอลด้วยกันนั่นเองค่ะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือธนานันท์สแตนเลสนะคะสำหรับเสื้อทีมชุดทีมวันนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้จะมี 2 สีนะคะ ก็จะมีสีแรกนะคะ เป็นสีกรมค่ะ สีกรมกับสีส้มนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะของผู้รักษาประตูค่ะ ผู้รักษาประตูถูกต้องแล้ว สีเหลือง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 เขียวเหลืองเขียวนั่นเองนะคะ สีสวยมากแล้วก็จุดเด่นของธนานันท์สแตนเลสนะคะ เสื้อเขาจะดีไซน์แบบเท่ๆแบบเท่ๆแปลกๆ ไม่ซ้ำใครเลยแบบว่าดีไซน์แบบกราฟิกเยอะๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูลายเสื้อกันใกล้ๆนะคะ ว่าลายวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูที่งานด้านหลังก่อนนะคะ ด้านหลังทั้งสองสีนะคะ ก็ด้านหลังก็จะมีชื่อทีมค่ะ ธนานันท์สแตนเลสนะคะ แล้วก็จะมีเบอร์ของนักเตะนั่นเองนะคะสำหรับเบอร์นะคะ ก็ด้วยการที่งานเสื้อนะคะ เป็นงานพิมพ์ลาย เพราะฉะนั้นเบอร์ใส่ลวดลาย ใส่ดีไซน์ ใส่สีสันได้ไม่จำกัดเลย อย่างอันนี้เบอร์ 18 กับเบอร์ 6 นะคะ ถ้าสังเกตดีๆ ด้านในของเบอร์นะคะ ก็จะมีลายอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นลวดลายที่ลูกค้าสามารถดีไซน์เข้ามาได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ด้านล่างของตัวเสื้อนะคะ ก็จะมีผ้าสแตนเลสสแตนเลสงานต่างๆเลยนะคะสำหรับธนานันท์ก็คือรับงานรับผลิตรับดูแลนะคะ งานสแตนเลสทุกชนิด ประตูหน้าต่างโค้งบันไดนะคะ ทุกอย่างนะคะ งานตัดแต่งเจาะนะคะ ได้หมดเลยก็ลองติดต่อดูได้นะคะ ลอง search อินเทอร์เน็ตดูได้นะคะสำหรับทีมนี้นะคะ แล้วก็ลายเสื้อนะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ก็จะมีกางเกงมาด้วยนั่นเองค่ะ กางเกงนะคะ ความพิเศษก็จะมีเบอร์ของนักเตะเช่นกันอย่างเหมือนกับเสื้อเบอร์ 6 ใช่ไหมคะ นักเตะกางเกงก็เป็นเบอร์ 6 ค่ะ แล้วก็จะมีโลโก้ที่เป็นโลโก้ของธนานันท์อยู่แล้วนะคะ อันนี้คืองานที่อยู่ด้านหน้าของกางเกงนะคะ ส่วนงานด้านหลังก็จะเป็นสีพื้นเรียบๆเป็นสีกลมนั่นเองนะคะ ส่วนงานของงานเสื้อด้านหลังนะคะ ให้ดูเต็มๆนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย งานจริงสวยมากนะคะ แล้วก็ลายเขาเท่มากๆเลยกราฟิก ที่สำคัญคือกราฟิกสวยคมแล้วก็ชัดทั้งตัวนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ชอบงานลายเยอะๆนะคะ ก็ดูเป็นไอเดียได้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูกันต่อนะคะ ที่งานด้านหน้าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับเสื้อของตัวสีเหลืองเขียวให้ดูด้วยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ มาดูกันต่อนะคะ กับงานด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะ ตัวเสื้อวันนี้ค่ะ เป็นงานคอวีค่ะ เด่นตั้งแต่คอเสื้อเลย ถ้าสังเกตดีๆนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ คอเสื้อของสีเหลืองนะคะ งานคอเสื้อของสีเหลือง จะมีลายที่เป็นลายแบบมิติเท่ๆนะคะ ที่เป็นโทนสีเขียวเนี่ยอยู่ตรงคอเสื้อเลย อันนี้คืองานเด่นมากๆนะคะ ส่วนงานสีส้มนะคะ ก็จะมีสีกลมนะคะ อยู่บนลายของคอเสื้อเช่นกันนะคะ อันนี้ก็ เป็นดีไซน์ที่ลูกค้าชอบนะคะ ชอบลายเสื้อแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะมีโลโก้ โลโก้ทีมนะคะ โลโก้ของธนานันท์นะคะ แล้วก็จะมี เบอร์นักเตะค่ะ และที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นลวดลายกับสปอนเซอร์นั่นเอง อันนี้คือดูดีๆนะคะ ด้านในเสื้อจะมีลายอยู่นะคะ ลายที่เป็นสีกลมนะคะ ด้วยกล้องอาจจะบางทีโฟกัสจุดอื่นอาจจะไม่ได้ซูมชัดเจน แต่งานจริงเห็นชัดมากๆเลยว่าจะมีลายมีมิติอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีนะคะ ใส่ได้ค่ะ ใส่ได้ทั้งตัวเลย อยากใส่งานด้านหน้าด้านหลังนะคะ หรือว่าอยากใส่ตำแหน่งไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ลูกค้าเลือกมานั่นเองค่ะ สีส้มกับสีกรมนะคะ เข้ากันมากๆเลยงานจริงสวยมากนะคะ แล้วก็สีส้มนะคะ จะเป็นส้มส้มสว่างเลยค่ะ ส้มสวยเลยสำหรับสีส้มนะคะ สีกรมก็เท่เลยค่ะ ข้อดีก็คือเวลาเราใส่เวลาเรากลิ้ง <laughs> ในสนามมันก็จะไม่ได้เลอะเสื้อมากนะคะ เพราะว่าสีกรมเขาก็จะเก็บสีได้ดีนั่นเองค่ะ อันนี้คืองานสีกรมนะคะ งานจริงสวยมากค่ะ สีสวยเลย แล้วก็ลายสวยด้วยนะคะ ส่วนงานสีเขียวเหลืองนะคะ อันนี้โอ้โหเด่นแน่นอน รับรองว่าผู้รักษาประตูนะคะ มองเห็นชัดแน่ๆค่ะ อยู่ไกลๆก็มองเห็นแน่นอนนะคะสำหรับผู้รักษาประตูนะคะ เพราะว่าสีเหลืองเขียว สีเหลืองนี่เด่นมากๆอยู่แล้วนะคะ จะเพิ่มพลังบิน เพิ่มพลังเซฟลูกได้ด้วย เสื้อสวยๆจะเพิ่มพลังให้นะคะทำให้นักเตะนะคะ มีความมั่นใจมากขึ้นนั่นเองค่ะทำให้เวลาใส่เราก็ยิ่งมีพลังเข้าไปอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นรีวิวทั้งหมดนะคะของงานเสื้อนั่นเองนะคะ สำหรับใครอยากได้เสื้อสวยๆก็ลองติดต่อแล้วก็ทักมาได้นะคะที่ 0634499282 นะคะร้านสนามศุภชุดกีฬานะคะ พิกัดอยู่ที่ทวีวัฒนาซอย 9 นะคะ ก็ทักมาคุยมาสอบถามก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ